PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันเจาะลึกนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องข้อมูลในโรงงานผลิตยากัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเอ่อมันเป็นเหมือนหัวใจเลยเนาะสำหรับ Digitalization แล้วก็ เอ ไอ ในยุคนี้
ใช่ค่ะ เป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูลมาจากไหน แล้วเราต้องจัดการมันยังไง ก่อนที่ เอ ไอ จะเอาไปใช้ได้จริงค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่ต้นทางเลย ข้อมูลในโรงงานยาเนี่ย เอ่อ มันมาจากไหนได้บ้างครับ ดูเหมือนจะเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ก็มาจากหลายส่วนหลักๆ เลยนะคะ ส่วนแรกสุดที่ใกล้ชิดกระบวนการผลิตมากๆ ก็คือพวกระบบควบคุมนะคะ พวก พี แอล ซี SCADA ดี ซี เอส ที่ติดอยู่กับเครื่องจักรเลย
อ๋อ พวกที่คอยวัดค่าต่างๆ แบบ real time
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วัดอุณหภูมิความดันค่า พี เอช ในถังปฏิกรณ์อะไรแบบนั้น คือเป็นข้อมูลหน้างานจริง ๆ ที่บอกว่าเครื่องจักรกำลังทำงานยังไงอยู่
ครับครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณจากกระบวนการผลิตโดยตรง แล้วถ้าเป็นข้อมูลด้านคุณภาพล่ะครับ พวกผลวิเคราะห์ต่าง
อันนั้นก็เป็นแหล่งที่สองที่สำคัญมากค่ะ มาจากเครื่องมือวิเคราะห์ในห้องแลบ อย่างเช่น เอช พี แอล ซี ที่ใช้วัดความเข้มข้นของสารสำคัญ หรือพวกสเปกโทรมิเตอร์ที่ใช้วิเคราะห์โครงสร้าง ข้อมูลพวกนี้แหละค่ะ ที่การันตีคุณภาพของทั้งวัตถุดิบแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ยา
ๆ เข้าใจครับ แล้วทีนี้การผลิตมันก็เป็นล็อตล็อตใช่ไหมครับ มีการติดตามบันทึกว่าล็อตนี้ใครทำอะไรขั้นตอนไหน ข้อมูลพวกนี้แหละครับ มาจากไหน
อืม อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนที่ สาม ค่ะ คือพวกระบบบริหารจัดการ ที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อกันอย่าง เอ็ม อี เอส Manufacturing Execution System ที่ตามติด batch การผลิตทุกขั้นตอนเลย
อ๋อ ดูรายละเอียดการผลิตแต่ละครั้งไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มี แอล ไอ เอ็ม เอส Laboratory Information Management System สำหรับจัดการข้อมูลผลทดสอบจากห้องแลบโดยเฉพาะ แล้วก็มีระบบที่ใหญ่ขึ้นไปอีก เชื่อมโยงทั้งองค์กรเลย ก็คือ อี อาร์ พี Enterprise Resource Planning อันนี้จะรวมข้อมูลตั้งแต่จัดซื้อผลิตไปจนถึงขายเลยค่ะ
ที่มาแทนกระดาษ อันนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
โอ้ เปลี่ยนเยอะมากค่ะ อี บี อาร์ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกนะคะ แต่มันเหมือนการปลดล็อกข้อมูลที่เมื่อก่อนมันอยู่แค่ในกระดาษให้กลายเป็นดิจิทัลทำให้ลดความผิดพลาดลงได้เยอะ ตรวจสอบย้อนกลับง่ายขึ้น แล้วก็เอ่อข้อมูลมันพร้อมที่จะให้ เอ ไอ เอาไปวิเคราะห์ต่อได้เลย อันนี้สำคัญมาก
ครับ พอเรามีข้อมูลจากหลายที่มากๆแบบนี้แล้วเนี่ย การจะเอามารวมกันมันทำยังไงล่ะครับ พวกเซ็นเซอร์กับ ไอ โอ ที นี่เข้ามาช่วยตรงนี้เยอะไหม
ใช่เลยค่ะ เซนเซอร์ก็คือตัวเก็บข้อมูลทางกายภาพ หรือทางเคมีที่หน้างานเลยแบบเรียลไทม์แล้ว ไอ โอ ที หรือ Internet of Things ก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้เซนเซอร์พวกนั้น หรืออุปกรณ์ต่างๆ มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ส่งข้อมูลหากันได้ตลอดเวลา
อ๋อ เช่น วัดอุณหภูมิในคลัง และส่งข้อมูลเข้าส่วนกลางเลย
ต้องแม่นยำมาก ต้องทนทาน แล้วก็ต้องสอบเทียบได้ตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี ที่เข้มงวดมาก ๆ ค่ะ
ครับครับ เรื่องมาตรฐานนี่สำคัญมาก และทีนี้ระบบต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ มาจากคนละยี่ห้อคนละยุคสมัย มันจะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงครับ มีวิธีเชื่อมโยงกันยังไง
ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าภาษากลางหรือโปรโตคอลสื่อสารค่ะ ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็อาจจะมี Modbus ซึ่งเอ่อค่อนข้างเก่าหน่อย เรียบง่าย แต่ก็มีข้อจำกัดบ้าง กับอีกอันที่ใหม่กว่าทันสมัยกว่าคือ โอ พี ซี ยู เอ อันนี้จะปลอดภัยกว่า รองรับข้อมูลซับซ้อนได้ดี เหมาะกับ Industry สี่จุดศูนย์ มากกว่าค่ะ
การเลือกใช้โปรโตคอลที่เหมาะสมนี่ก็สำคัญมากเลยนะครับ เพื่อให้ข้อมูลมันไหลมารวมกันได้แบบไม่ติดขัด
ใช่ค่ะสำคัญมากค่ะ
พอข้อมูลไหลมารวมกันแล้วเนี่ย เอาไปเก็บไว้ที่ไหนต่อครับ ผมได้ยินคำว่า data historian กับ data lakes บ่อยๆ สองคำนี้มันต่างกันยังไงครับ
อ๋อ ค่ะ Data Historian เนี่ย นึกภาพเหมือนสมุดบันทึกที่เก่งมากมากเรื่องเก็บข้อมูลที่เป็น Time Series หรือข้อมูลตามเวลา จากพวกระบบควบคุม SCADA พี แอล ซี โดยเฉพาะเลย เหมาะกับการดูแนวโน้มย้อนหลังว่าค่าต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง
ครับ เหมือนเน้นข้อมูลประเภทเดียวแต่ลงลึกเรื่องเวลา
ใช่ค่ะ ส่วน Data Lake เนี่ยจะเหมือนเป็นเอ่อโกดังดิจิตอลขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่ยืดหยุ่นมากๆ เก็บข้อมูลได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่มีโครงสร้าง กึ่งโครงสร้างหรือไม่มีโครงสร้างเลย พวกไฟล์ text รูปภาพ วิดีโอก็เก็บได้ ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับงาน เอ ไอ และ Big Data ที่ต้องการข้อมูลหลากหลายมาวิเคราะห์หาความเชื่อมโยงใหม่ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ Data Lake นี่ดูจะรองรับอนาคตได้ดีกว่าสำหรับ เอ ไอ
ใช่ค่ะ มีความยืดหยุ่นสูงกว่า
ทีนี้พอได้ข้อมูลมาครบ เก็บเรียบร้อย แต่ขั้นตอนที่เขาว่ากันว่าหินที่สุดแล้วก็ใช้เวลาเยอะมากๆ อาจจะ เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของโปรเจกต์ เอ ไอ เลย คือการเตรียมข้อมูลหรือ Data Preparation ทำไมมันถึงสำคัญแล้วก็เอ่อใช้เวลาเยอะขนาดนั้นล่ะครับ
เพราะว่าข้อมูลดิบที่เราได้มาค่ะ มันเหมือนวัตถุดิบที่ยังไม่ได้ล้าง ไม่ได้หั่น ไม่ได้ปรุงเลย มันมักจะมีปัญหาซ่อนอยู่เยอะมากที่พบบ่อยๆ ก็เช่น missing values คือข้อมูลบางช่วงมันหายไปเลย อาจจะเซ็นเซอร์เสียหรือระบบส่งไม่ครบ
ครับ
หรือมี outliers คือค่าที่มันโดดผิดปกติไปมากๆ ซึ่งเราต้องดูดีๆว่ามันผิดพลาดจริง ๆ หรือเป็นเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็มี noise หรือสัญญาณรบกวนเล็กๆ น้อยๆ ที่ปนมากับข้อมูลทำให้เห็นแนวโน้มจริง ๆ ไม่ชัดเจน
การจัดการกับปัญหาพวกนี้ก็คงต้องใช้เทคนิคหลายอย่างเลยสิครับ
ใช่ค่ะ มีเทคนิคทางสถิติหลายอย่างเลย เช่น การเติมข้อมูลที่หายไป imputation ด้วยค่าเฉลี่ยหรือค่าใกล้เคียง การจัดการค่าผิดปกติ outlier handling อาจจะตัดทิ้ง หรือจำกัดค่าไว้ไม่ให้เกินช่วงที่ยอมรับได้ หรือการลด noise ด้วยเทคนิคอย่าง moving average แต่ที่สำคัญกว่าเทคนิคคือความเข้าใจในกระบวนการผลิตค่ะ ต้องรู้ว่าค่าที่เห็นมันสมเหตุสมผลไหมในทางปฏิบัติ ไม่ใช่แค่ใช้สูตรคำนวณอย่างเดียว
ครับ ต้องอาศัยความรู้เฉพาะทางด้วย แล้วนอกจากการทำความสะอาดข้อมูลแล้ว ยังต้องมีการแปลงข้อมูลหรือ data transformation อีก อันนี้ทำไปทำไมครับ
อืม เพื่อให้ข้อมูลอยู่ในรูปแบบที่ เอ ไอ หรือโมเดล Machine Learning เข้าใจ แล้วก็ทำงานได้ดีที่สุดค่ะ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น การทำ normalization คือการปรับสเกลของข้อมูลต่างๆ ให้อยู่ในช่วงเดียวกัน เช่น ศูนย์ถึงหนึ่ง หรือการทำ one hot encoding สำหรับแปลงข้อมูลที่เป็นกลุ่มๆ categorical ให้เป็นตัวเลขที่ เอ ไอ เข้าใจได้ แล้วก็มีส่วนที่เอ่อเรียกว่าสำคัญมากๆ คือ feature engineering
Feature Engineering
ใช่ค่ะ คือการสร้างข้อมูลใหม่หรือฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาจากข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่ เพื่อให้ เอ ไอ มองเห็นมุมมองเชิงลึกมากขึ้น เช่น แทนที่เราจะดูแค่ค่า pH ณ เวลาปัจจุบัน เราอาจจะคำนวณอัตราการเปลี่ยนแปลงของค่า pH ในช่วงเวลาสั้นๆ ขึ้นมา ซึ่งค่าใหม่เนี้ยอาจจะบอกถึงสภาวะบางอย่างในกระบวนการผลิตได้ดีกว่าค่า pH ตรงๆ ก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่ใช้ข้อมูลดิบๆ แต่ต้องสร้างข้อมูลที่มีความหมายมากขึ้นให้ เอ ไอ
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ความรู้ความเข้าใจในกระบวนการผลิตยา มาบรรจบกับความรู้ด้าน Data Science มันถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด
ฟังดูแล้ว การเตรียมข้อมูลนี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์จริง ๆ นะครับ ต้องละเอียดแล้วก็ต้องเข้าใจธุรกิจยาอย่างลึกซึ้งมาก
ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจแหล่งที่มาของข้อมูล การรวบรวมอย่างเป็นระบบ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมข้อมูลอย่างพิถีพิถันเนี่ย มันคือรากฐานที่แข็งแรงมาก ๆ ที่ขาดไม่ได้เลย ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นของการใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ในโรงงานผลิตยาได้อย่างเต็มศักยภาพ มันคือการสร้างความมั่นใจว่า เอ ไอ กำลังเรียนรู้จากข้อมูลที่ถูกต้องสะอาด แล้วก็มีความหมายจริง ๆ ค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลย ตั้งแต่ต้นน้ำคือแหล่งข้อมูล การเดินทางของข้อมูล การจัดเก็บจนมาถึงปลายทางคือการเตรียมข้อมูลให้พร้อมสำหรับ เอ ไอ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้
ยินดีค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อนะครับ
แล้วนะตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ แม้จะยังไม่ได้เอา เอ ไอ ขั้นสูงเข้ามาใช้เลยก็ตาม มันอาจจะมีรูปแบบหรือมีโอกาสในการปรับปรุงกระบวนการซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งรอแค่ให้เรากลับไปพิจารณาข้อมูลเหล่านั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นเท่านั้นเอง อาจจะมีข้อมูลเชิงลึกบางอย่างรอให้เราค้นพบอยู่ตรงหน้าแล้วก็ได้นะคะ